ต่อด้วยคลิปที่สองครับ อันนี้ก็รถจอดกันเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาเกล็ดนะครับ วางเบ็ดคันปลาสวายนะครับ มาลงปลาเกล็ดนะครับ <laughs> อาจารย์สายันนะครับ
บอกได้ว่าไม่เผ็ด
อ้าวมีเวลาก็โทรหาแฟนแล้วนะครับ <laughs> ทีมงาน แอล เอ Sport เนี่ย <laughs> นี่ ทานอะไรครับทอม กะเพรานะครับ
กะเพราปลาหมึกครับ
กะเพราปลาหมึก <laughs> อัดปลาหมึกตรงไหนเนี่ย <laughs> มันเป็นกะเพราหมูกะเพราปลาหมึกตรงไหนเนี่ย <laughs> อันนี้หลังคาหายนะครับโดนพายุไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับปลิวไปเลยนะครับ ก็นี่คือบ่อปลาเกล็ดนะครับ บ่อแข่งเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทางในบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนี่มีทั้งหมด ห้าบ่อนะครับ นี่อีกบ่อนะครับเป็นบ่อพักน้ำแต่ก็มีปลานะครับ ปลาช่อนเยอะมากนะครับ
แรงต้อมโม
ทีมงานปังปอนครับอันนี้ ของร้านครับ เจจ๋าร้านแจ็คลำพูนครับ
เจ๊จ๋าเปิดเปิดผมเป็นไปเหี่ยวแล้ว
<laughs> ครับพี่แอดครับครับ อันนี้หมดเด็ดครับ โอ้โหนี่กำลังตรวจหวยเลยนะครับนี่ครับ <laughs> ถูกไหมครับตรวจหวยอ๋อเหรอ <laughs> กำลังตรวจหวยกันเลย อ่านี่กำลังโมกันนะครับ
โมที่ไหนไซส์
โม โมปลายสาย
ไซส์อุปกรณ์ เซียนไซส์อุปกรณ์นะมันได้ซื้อ
อันนี้อันนี้พี่ตีสตรอเบอรี่ครับนี่ครับสตรอเบอรี่ครับ <laughs> แน่นอน
สั่งได้สั่งได้
สั่งได้ครับ
ฟรี หนึ่งกระคุ
สั่ง
เราไม่กินเป็นโลเรากินเป็นคุ
แล้วก็มาตรงท้ายนะครับท้ายนี้ก็ ที่เดิมของทีมชอศรีประเสริฐนะครับ ปลาใหญ่ขึ้นมาตัวแรกเลยนะครับของ ตัวนี้ของปลาโลด วันนี้มาครอบครัวนะครับสามท่านนะครับ <laughs>
เดี๋ยวก็คุยมาละ
อ๋อเดี๋ยวตามมาเหรอครับครับเราครับ นี่ครับท้ายครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็ของพี่ติ๋วครับผอครับผอ
ผม
<laughs> ตกไม่ไกลนะครับเมื่อกี้ตกเห็นบอกตกใกล้ๆนี่เองนะครับโดนไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนั้นไซส์ประมาณสามสิบโล
ไปไปไกล
ฝูงขึ้นเพียบเลยครับ
เวลาได้ยินเสียง
นี่เสียงมาแล้วครับ
ผอบอก
ครับ
มันก็หนีออกไปเลย
<laughs> กันหนีออกมาเลย <laughs> ครับหมดคลิปที่สองครับ